ตัวเดียวในโลกปั๊มน้ำส่งน้ำไกลส่งสูง วันนี้นะครับถ้าใครได้ไปก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของสะสมได้ด้วยนะครับส่งน้ำไกล1 กิโลเมตรได้สบายๆเลยครับสวัสดีครับนี่คุณพี่เข้ามาจากเรียกคุณพี่แล้วกันก็มาจากปากใต้นะครับจังหวัดอะไรนะ สุราษฎร์ธานีนะครับจะส่งน้ำประมาณ800เมตรนะครับขึ้นไปเก็บไว้นะครับ ลาดชันขึ้นไปประมาณสัก30องศาได้ป่ะ ได้นะ ทีนี้ทรงนี้ครับทรงนี้ทรงนี้ทรงสูงนี้ครับทางน้ำเข้าอยู่ข้างล่าง น้ำออกก็อยู่ข้างล่างอะไรเลยเข้ากี่นิ้วออกกี่นิ้วเนี่ย
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยออกนิ้วครึ่งเข้านิ้วครึ่งพร้อมกัน มอเตอร์เป็นมอเตอร์กี่แรงครับ
อันนี้สีแรง
ท่านชาลี
สีแรง
สี่แรงอ่ะ เป็นมอเตอร์สี่แรงครับเดิมๆนะเป็นมอเตอร์ไฟบ้าน หรือว่า
380
โอ้ไฟ380นะครับ4แรงนะครับเรามาแปลงใหม่นะครับพันใหม่ฮะให้กินไฟโซลาร์เซลล์ได้ ใช้งานผ่านกล่อง control นี่นะฮะ กี่แผงครับ
อันนี้6แผงก็ได้8แผงก็ได้
6หรือ8แผง string ละ2แผง3หรือ4 string แล้วว่า
สามสตริง
แล้วแต่จะส่งน้ำไกลขนาดไหนนะครับ
เอาแผง500วัตต์ก็ได้700วัตต์ก็ได้3สตริง
ก็ได้เลยนะครับอันนี้วิธีใช้การใช้งานก็คือ สายจากมอเตอร์ก็มี3สายนี่นะครับ
ต้องใช้เบอร์ใหญ่
ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับเนี่ยต่อเข้าไปเลยครับ U V W อะไรเนี่ยก็ว่าไปเลย นี่ไฟบ้านเฉยๆอันนี้
นั่นแหละแต่ว่าต้องใช้เบอร์ 2.5 ถึงเบอร์ 4 ถึงจะดี
อ๋อไฟบ้านใช่ไหม
ใช่
ไฟบ้าน220โวลต์ต้องใช้เบอร์ 2.5 ขึ้นไปนะครับถึงเบอร์ 4 นะครับแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ต้องเป็นเบอร์ 6 เบอร์
ใช่
6แล้วเนี่ยไฟโซลาร์เซลล์เข้านี่นะครับ
ต้องใช้เบอร์ 6 อยู่แล้ว
แต่นี้เราจะจำลองเอาไฟบ้านก่อนนะเอาทีนี้ก็ต่อเข้าไปแล้วทำไงเนี่ย
ทำงานเลย
ฮะ
ทำงานได้แล้ว
ทำงานได้แล้วเอา
อันนี้ต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกา ไอตัวเนี้ยต้องกลับเข็มนาฬิกา
เอาให้ดูดิเอาบิด volume อุ้ยตกใจ
มันไม่มีน้ำ
อ๋อ
ใช่
มันต้องไปทางนี้เหรอ
ใช่ทางนี้
ตามเอ้ย ทวน
บนเข็มนาฬิกา
ต้องทวนเข็มหน่อยถึงจะถูก
ได้
เอาตรงนี้ ใบพัดข้างหลังต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาถึงจะดูดน้ำได้นะครับ
ได้15ใบพัด
15ใบพัด15ใบพัดนะครับส่งน้ำไกล1 กิโลไหวไหม
ก็ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ผมว่า2ใบพัดยังตันได้อยู่แล้ว
2ใบพัดยังดันไปได้อยู่เลยนะครับ แต่มันตรงนี้นะต้องถือว่าเป็นได้ไปนะนอกจากจะเอาไปใช้งานได้แล้วนะ ยังเป็นของหายากนะ เก็บสะสมได้นะเนี่ย
มันไม่หายากหรอกราคามันจะแพง
<laughs> ไม่ทรงนี้ไงทรงสูงเนี่ยทรงตั้งเนี่ย
มันมีแต่ว่าราคา
ราคา
มันก็เป็นหมื่นเนาะ
แล้วจะตั้งไงเอาจริงๆตั้งอยู่บนบกหรือว่าตั้งไง
ตั้งอย่างนี้แหละ ตั้งบนบก
ตั้งบนบกหาที่แท่นยึดทำแท่นยึด
ยึดทุกเอา
แล้วก็นี่ก็จุ่มลงน้ำไป จุ่มลงน้ำมานะครับ2 นิ้วก็ได้มั้งขาดูดเนี่ย
2 นิ้วพอ
ขาดูด2 นิ้วนะครับ
ขาออกก็นิ้วครึ่ง
ขาออกก็นิ้วครึ่งไปนะครับจะส่งไปเป็นกิโล2 กิโลก็ตามใจไปลองดูนะครับเนี่ยส่งมา เนี่ย ถ้าใครอยากได้นะ เสียใจด้วยนะ
มันราคามันแพง
ไม่มีอีกแล้ว ตัวเดียวในโลกเลยแหละ
ตัวเดียวในได้
ส่งไปนครศรีธรรมราชนะครับนี่ไปให้คนใต้ได้ใช้งานนะครับนี่สวนอะไรนะสวนอะไรนะ สวนทุเรียนนะครับโอ้ จะได้มีวาสนาได้กินทุเรียนปากใต้ไหมเนี่ย ทุเรียนนครนะ
เดี๋ยวจะพาไปปากช่อง
ปากช่องเลย มา สมมุติว่าอันนี้ เขาอยากได้แล้วไม่มี มีอะไรที่จะส่งน้ำไกลได้ประมาณสักกิโลนึงไหมปั๊ม2ใบพัดอะไรที่ว่า มีใช่ไหมไหนไปโชว์ชมด้วย หอยโข่งนะ
ใช่นั่นแนวลาก
อันนี้เอาลาบอันนี้เอาลาบ2ใบพัด อันนี้นะครับเป็นหอยโข่ง หอยโข่งแรงดันก็มีนะ หอยโข่งแรงดันสูงเนี่ย ไอตัวนี้เป็นปั๊มเดิมเป็นอิตาลีนะครับ3แรง2นิ้วดูดิเห็นไหมทรงปั๊มเนี่ยมันน่าเกรงขามมันเนี่ยเห็นไหม อันนี้3แรง3นิ้วนะครับอันนี้ ดูดแล้วปล่อย ดูดแล้วปล่อยนะไอ้พวกหน้ากว้างเนี่ยดูดกว้างๆไอ้เนี่ยขาดูด ใหญ่ๆแล้วก็ขาส่ง ใหญ่ๆนี่นะครับกว้างๆนี่นะแต่ตัวนี้นะครับเข้า2นิ้วออก2นิ้วนะครับเป็นปั๊ม2ใบพัดส่งน้ำไกลเหมือนกันนะครับตอนนี้ราคาไม่แพง ตอนนี้3แรงนี่ประมาณ 18,000 นะฮะพร้อมกล่องควบคุมนะณเวลานี้นะณเวลาที่ผมพูดอยู่นี้นะไม่ใช่ คนมาดูคลิปอีก2 ปี 3 ปีเอ้าไม่บอก 18,000 ทำไมขึ้นเป็น 20,000 นะอ๋อคนละปีกันเนาะของอาจจะขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ชาลีกำลังแนะนำการต่อนะลากสายเมนมานะ
อันนี้ก็สายลบ
ต่อขึ้น สมมติว่ามี6แผงนะครับ สตริงละ2แผง
ก็สายบวก สายลบมัน
บวกลบนะสายบวกสายลบยัดลากมาเลย
อันนี้หกแผงเราต่ออย่างเงี้ยมันจะดีกว่าอย่าไปใช้1ออก2ออก3อย่างเงี้ยมัน
เอานี่เลยลากสายเมนมาเลยสายเมนเบอร์6มาเลย บวกอีกสายนึงก็เป็นลบไป ใช่ไหม อันนี้ก็คืออนุกรมกัน2แผงนะ2แผง2แผงไปเรื่อย เสร็จแล้วก็ สายบวกไหนวะ สายบวกก็ต่อนี่ใช่ไหมอันนี้บวกก็ต่อนี่บวกเนี่ยบวกก็เป็นสายเดียวกันเลย ต่อยังไงก็แล้วแต่ไปบากไปควันไปอะไรก็แล้วแต่จะไปเชื่อมไปอะไรก็แล้วแต่นะ ลบก็มาเข้าสายนี่นะครับเป็นจุด3จุดไปนะ อันนี้จะสะดวก
ว่า ถ้าหกแผงอย่างเงี้ยกระแสมันจะอยู่ประมาณ30-40 แอมป์อ่ะเราใช้เบอร์4เนี่ยมันก็ได้แต่ว่า
มันจะร้อน
เมตร2 เมตรได้แต่ว่ามัน5-6 เมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันร้อน
ไม่ได้มันร้อน พอร้อนปุ๊บเนี่ยปั๊มก็จะทำงานไม่ดี
กำลังมันตก
กำลังตก เอาเบอร์6ดีกว่า
เบอร์10อะ
เบอร์6เบอร์10ได้ยิ่งดี มันก็ประมาณไม่กี่เมตรนะประมาณไม่เกิน10 เมตรอยู่แล้วนะ
30 แอมป์40 แอมป์เนี่ยถ้าสายไฟเบอร์6ก็ยังลำบากเลยมันร้อน
เออ
ถ้ามันยาวอะ
ใช่30 แอมป์ขึ้นป่ะเพราะว่ามัน550 วัตต์
ถ้าเมตร2 เมตรไม่มีปัญหาหรอก
เออ
มัน5-6 เมตรแล้วเนี่ยความร้อนมันจะตกทอดในสายไฟ
เออ
มอเตอร์เราเนี่ยกำลังตก
กำลังจะตกด้วยทำให้แบบว่า
บางคนไม่ชอบลองก่อน
ดูดน้ำ ไม่ขึ้น
เอาเบอร์สีมาลองเบอร์6มาลอง คนจะลองเนี่ยแผง10 แผงก็จริงแต่ว่าเราเอาเบอร์4กับเบอร์6มาลองเนี่ย มันก็ไม่เห็นผลเลย
เออใช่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 
ว่า มันใช้ไม่ได้ไอ้โน่นไอ้นี่
เออ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันบอกว่าต้องติดหางปลา
ครับ
ให้เรียบร้อยบางคนอ่ะขันไปไอ้นี่เราลองให้ดูเราไม่ได้รู้การใช้งานตอนที่เราขันไปเขาแค่2
นี่นะ ต้องมีหางปลา ลองให้ดู
เซนใช่ไหม
เออ
มันมีทั้ง7 เซนอ่ะ
อืมอืม
ขันได้เส้นเดียวปั๊บไอ้นี่ก็นอนตรงนี้ไอ้เรียบร้อยที่มันลายลงเลย
อืม เออ
ลายติดหางปลาให้
spark
ใส่หางปลาให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวจะใส่หางปลาเผื่อไปให้ด้วยนะ
เออจะได้ไหมนี่พวกคนใหม่ก็ไม่รู้จริงๆนะ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจมอเตอร์โซลาร์เซลล์นะครับมอเตอร์อุตสาหกรรม220 โวลต์หรือ380 โวลต์แต่ดัดแปลงให้กินไฟโซลาร์เซลล์ได้นะครับก็จะใช้แผงน้อยลงนะใช้แผงน้อยลงนะไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์แปลงนะครับในแนวของชาลีนะ ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ทักผมมาได้เลยนะครับ
เนี่ยต่อไปยังเป็นอย่างนี้ละ
ไปนครนะครับไปนครศรีธรรมราชนะครับนี่โคตรดักเลยนะครับเนี่ย ถ้าค่าส่งนี่ 2,000 ไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
<laughs> ไอ้กล่อง control เอาไว้ กล่อง control เอาไว้ข้างหน้า สวนทุเรียน เอา control ไว้ข้างหน้านะครับ ตัวเดียวในโลก ที่กินไฟโซลาร์เซลล์ได้ ปั๊มทรงยืนทรงสูง มีปัญหามาได้ตลอดรับประกัน1 ปี ถ้าชาลีจำได้